สบายดีปะลุง พบพ้อกับช่องบ่าวรุ่งเอ้ย นี่เฮาก็มาตอนสวยๆ จักหน่อยหนึ่งปะลุงเอ้ย ก็แดดออกมาแล้วบัดนี้ ก็ลม มีลมแน่เนาะ ไคแน่ มื้อนี้เฮาก็สิมาหยังบ่ฮู้ปะลุงเอ้ย ป๊าด เบิ่งแม่บ่าวรุ่งเฮ็ดโพดโพ โอ้
ว่าได้
โพดโพ
สบายดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งเด้อพี่น้อง
ก็สิมาขุดกะปูไปหยัง
ขุดกะปูไปแกงใส่หน่อไม้
มา
หาหน่อไม้ก็บ่ขุดกะปู หาหน่อไม้มาบ่ได้ขุดกะปู
เวลาเร่งด่วนปะลุงเอ้ย
ขุดกะปูก็บ่มี โอ้ย
ได้บ่วะ
สบายดีพี่น้อง ขุดเทิงแล้วกะปูก็บ่มีซะ
อ้าว เขาเจ้าขุดขุมหยังอะ
ขุดกะปูแล้วน่ะ
เขาเจ้าขุดแมงจีซอน
กะปู กะปูหลาย ลงมากับเขยหล้าว่าหั่นนะ ฮูกะปูเด้อนี่นะ ใช่ ว่าจั่งใดก็
ใช่ แดดเห็นแล้วบ่
เออ เห็นแล้ว ของป่าที่ประชา
มันสิไปไส
ผมว่าเชือกบักยาวเนาะ
เห็นคันปล่อยเชือกมันก็คาเชือก มันบ่ไปไสดอก
เห็นแล้ว เห็นแต่วานนี่
ดินชุ่มบัดนี้มา น้ำมาเทใส่มันสิมีอยู่บ่ปะ แมงจีซอน บ่มีแล้วเนาะ
โอ้ย คือซับเบิดเลยบ่
มันเลิกเราก็นี่แหละ
มันข่อยคือชาบแต่บ่
แล้วเอาไปซัก
ข่อยบ่เอาตัวใหญ่แล้วข่อยห้าคนเอาตัวน้อยๆบ่มันสิแซ่
บ่ตื่นบ่
แม่นเลย ในร้านมันก็นั่นเนาะปะ
ตัวมันขาวมันบ่แซ่
อืม
คือไม่แย่นะ แย่ใส่หูหนึ่งหูหนึ่งนะ
ผู้เลิก
เลิกลากบ่ได้จะขุดได้
อยู่นี่
อือ กูว่าก็เลิกขุดยังบ่มี
ขุดไปบ่เว้าซ้ำ
อืม
อืม
น่ะหูจะก็บ่มีจ้ะ น่ะ
ก็นั่นก็เดียวพอแหละ
มันหูบ่ถึงเนาะ
คือว่าจั่งใดเนาะ
มีผู้
ไป
มีผู้อยู่
บางเทื่อตัวน้อยมันบ่ทันลงเนาะ
บาทเนาะ
นั่นดิ
บาบ่ประดำเลยครับไปได้
มัน
อืมโธ่เบิ่ง แง่ก่อน โอ้ มันสิได้กินอยู่บ่อันนี้นะ
แนวนี้มันก็ไข่แล้วนี่มันก็ยอมได้
มันคือพี่เลือกแค่อันนี้
เลิกแห้งเนาะปะ
อืม
ลงไปเลิกเนาะแค่นั้นยังบ่ครับ
บ่ได้จกเด้อ บ่ได้ยาวแล้ว
จก เทื่อมันบ่แม่นติกระปูเนาะ
อืม
เทื่ออันอื่นนี่เว้าบ่ได้ แนวแนมบ่เห็น
นั่นเด้เอาเด้อ
เดียวบ่เห็นเลยอยู่ เอ๊ะตัวเดียวนั่นเนาะปะ
พอดีทำ
แม่นผู้ใดกินแซ่บมันใหญ่หลาย
ก็อย่าแล้วมันแข็ง
อือฮึ ได้หลายโตเลยบ่ลุงเอ้ย พอแล้วบ่จักซั่นเอ้ว่ะ
แม่น พอเดียว
เบิ่งคือหลายแหละบ่า เจ้าพ่อหรือบ่เจ้า
พอแล้ว
น้อยเดียวพุ่นไง
มีแต่หนู
บ่อนเดียวพอเลย ใครแน่บ่ได้หาหลายบ่อนเนาะ
จอยไปใช้ได้บ่เนาะ ไม่ชัวร์ได้แล้ว
ครัวใช่ป่ะครัวตัวใดนี่บ่ เออ อ๋อตก สุดจัดประหลัดบ่ ลมแห้งเลยลุงไง พัดกล้องจนจะปลิว มาพูดกับป้าดำและก็แม่บ่ลุงไว้ ไปกลับแล้วบ่ลุงไงบัด เอาบ่หลายเอาน้อยหนึ่ง ธรรมชาติบ่ลุงไงเขาเจ้าก็มาขุดนำอยู่ ผู้เฒ่า มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วมาขุดลุงไง ขุดไปป่นไปจี่ ยามหนาวๆ พุ่นลุงเอ้ย เทื่อก็จี่แบบผิงไฟจ้ำ เกลือมาใส่กะปูเนาะพุ่นเนาะ แช่น้ำมันจ้ำกิน ซุ่มแซวกันยามหนาวพุ่นลุงเอ้ย ผิงไฟยามมื้อแลง ยามมื้อแลงนี่มีแต่คน มีแต่ในเฮือนก็คันบ่ดังกองไฟมันเข้าบ่นอนดอกเนาะพุ่นลุงเอ้ย หนาวสุดจัด บางก็มีแต่ เฮือนบ่ลุงมีแต่กองไฟเนาะบ่ลุงเนาะ ก็คนบ่ขาดอยู่หน้าบ้านนะ แบบย่าแก่เพิ่นหาไม้หาหยัง คนแต่ละปีนะ คู่ปีบ่ลุงเอ้ย คู่ปีเขาเจ้ามาผิงไฟเนาะ ก็มาผิงไฟมานั่งเล่นนำกันนี่แหละ หลายๆ กันเทื่อก็โซเลกัน เว้าเล่นกันบ่ลุงเอ้ย แล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็แนมไปไส ย่างไปไสคือว่าไกลเนาะ บ่ลุง บ่คืออยู่ยามดำนาแล้ว คือมีข้าวแน่ มีข้าวแน่ ย่างก็คือว่าบ่พอย่างเนาะ คันให้ย่างยามนี้เนาะ โอ้ อยู่ลุ่มเขาเจ้าก็สิเฮ็ดขัวเนาะ บ่ลุงเนาะ ขัวห้วยปลาแดกนั่นแหละ กกขามเจ๊ดำ บ่ลุงเอ้ย อ๋อ กกขามเจ๊ดำหรือกกขามลุงบอย บ่ลุงก็บ่ฮู้เนาะ ก็ลืมแหละ จักตัวใด ก็สิเป็นของลุงบอย บ่ลุงเอ้ย ของลุงบอยแม่นนี่แหละ อ๋อ บัดนี้เฮาก็กลับกันเลยบ่ลุง ก็ มาฮอดนี้บ่ลุงก็สิจบคลิปนะบ่ลุง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และรับชมช่องบ่ลุงจนจบเด้อบ่ลุง ขอขอบคุณล่วงหน้า สบายดี สังเกตในธรรมชาติพุ้นไง